ถ้าพูดถึงสามก๊ก คนส่วนใหญ่มักนึกถึงชื่อของบุรุษ แม่ทัพ กุนซือ คนถือดาบ คนวางแผน คนฆ่าคน แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ถือดาบ ไม่ออกคำสั่ง ไม่ยกทัพ แต่การมีอยู่ของเธอกลับเปลี่ยนทิศทางของสงครามทั้งแผ่นดิน ชื่อของเธอคือ เสี่ยวเกี้ยว ในประวัติศาสตร์ เสี่ยวเกี้ยวไม่ได้มีบทพูดยาว ไม่ได้มีฉากยิ่งใหญ่ ไม่มีตอนที่เธอชนะศึกด้วยตัวเอง แต่ถ้าไม่มีเธอ ศึกผาแดงอาจไม่เกิด หรืออาจจบลงอีกแบบหนึ่ง และสามก๊กอาจไม่ใช่สามก๊กอย่างที่เรารู้จัก เสี่ยวเกี้ยวคือภรรยาของจิวยี่ ยอดแม่ทัพแห่งง่อก๊ก ชายที่เก่ง ฉลาด รูปงาม และเต็มไปด้วยศักดิ์ศรี แต่จิวยี่ก็มีจุดอ่อน เขาอิจฉา เขาไม่ยอมแพ้ และเขารักศักดิ์ศรีมากกว่าชีวิต ในโลกของสามก๊ก ความเก่งไม่เคยพอ ถ้าใจไม่มั่นคง และเสี่ยวเกี้ยวคือคนที่เข้าใจเรื่องนี้ดีที่สุด ตอนที่โจโฉรวบรวมแผ่นดินเหนือและเตรียมยกทัพลงใต้ เขาไม่ได้คิดแค่เรื่องอำนาจ เขาคิดถึงภาพสุดท้ายของชีวิต โจโฉพูดประโยคหนึ่งที่กลายเป็นชนวนสงคราม เขาบอกว่าเมื่อยึดแผ่นดินใต้ได้ เขาจะรับสองพี่น้องเกี้ยวมาอยู่ในเรือนเดียวกัน ประโยคนี้ถ้าพูดจากปากคนธรรมดาอาจเป็นแค่คำคุยโว แต่จากปากโจโฉมันคือคำประกาศ และสำหรับจิวยี่ มันคือการเหยียบศักดิ์ศรีจนแหลกละเอียด ลองคิดดู ถ้าเป็นโลกยุคนี้ มันไม่ต่างจากการที่ใครสักคนพูดถึงครอบครัวคุณ พูดถึงคนที่คุณรัก ในฐานะรางวัลของชัยชนะ สงครามในสามก๊ก หลายครั้งเริ่มจากเหตุผลใหญ่โต แผ่นดิน อำนาจ ความชอบธรรม แต่ศึกผาแดงเริ่มจากเรื่องเล็กมาก คือศักดิ์ศรีของคนหนึ่งคน เสี่ยวเกี้ยวไม่ได้ออกมาพูด ไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้ขอให้จิวยี่แก้แค้น เธอแค่อยู่ตรงนั้น บางครั้งการมีอยู่ของใครบางคน ก็เพียงพอจะทำให้คนหนึ่ง ยอมตายแทนศักดิ์ศรี แต่เสี่ยวเกี้ยวไม่ใช่ผู้หญิงอ่อนแอ เธอไม่ใช่เพียงหญิงงามที่รอให้คนปกป้อง ในเรื่องเล่าบางสาย เสี่ยวเกี้ยวคือคนที่เข้าใจการเมือง เข้าใจอารมณ์ และเข้าใจว่าชายอย่างจิวยี่ต้องการอะไร เขาไม่ได้ต้องการสงคราม เขาต้องการเหตุผลที่จะยอมเสี่ยงทุกอย่าง และเสี่ยวเกี้ยวคือเหตุผลนั้น แต่ในอีกมุมหนึ่ง เสี่ยวเกี้ยวก็เป็นผู้หญิงธรรมดาที่รู้ดีว่า เมื่อชายสองคนแย่งศักดิ์ศรีกัน คนที่เจ็บที่สุดมักไม่ใช่คนถือดาบ ผู้หญิงในสามก๊กแทบไม่มีเสียง แต่กลับเป็นเดิมพันอยู่เสมอ เสี่ยวเกี้ยวไม่ได้หยุดสงครามด้วยคำพูด แต่เธอทำให้สงครามไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ และเมื่อสงครามไม่อาจเลี่ยง สิ่งเดียวที่เหลือคือทำให้มันจบด้วยวิธีที่สูญเสียน้อยที่สุด จิวยี่กับขงเบ้งต่างรู้ว่าหากรบตรงๆ ง่อก๊กไม่มีทางชนะโจโฉ กองทัพเหนือมีทั้งจำนวน ทั้งทรัพยากร สิ่งเดียวที่ง่อก๊กมีคือ จังหวะ และศึกผาแดงคือบทเรียนเรื่องจังหวะที่ชัดที่สุดในประวัติศาสตร์จีน ลม น้ำ ไฟ ธรรมชาติ กลายเป็นอาวุธที่ไม่มีใครสู้ได้ แต่ทั้งหมดนี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นถ้าไม่มีแรงผลักที่มากพอ เสี่ยวเกี้ยวคือแรงผลักนั้น โดยที่เธอไม่ต้องออกหน้าเลยสักครั้ง ในโลกยุคใหม่ เรามักคิดว่าคนที่เปลี่ยนโลกต้องเป็นคนเสียงดัง ต้องขึ้นเวที ต้องถือไมค์แต่เสี่ยวเกี้ยวสอนเราว่า บางครั้งคนที่เปลี่ยนโลกคือคนที่อยู่หลังฉาก และเข้าใจหัวใจมนุษย์มากที่สุด เธอรู้ว่าความทะเยอทะยานของโจโฉไม่มีวันหยุด ถ้าไม่มีใครยืนขวาง เธอรู้ว่าความภาคภูมิใจของจิวยี่จะไม่มีวันยอมก้มหัว และเธอรู้ว่า สงครามนี้จะจบได้ก็ต่อเมื่อทุกฝ่ายได้รักษาหน้าของตัวเอง ศึกผาแดงจึงไม่ใช่แค่ศึกไฟ แต่คือศึกศักดิ์ศรี ศึกอารมณ์ และศึกการอ่านใจคน หลังศึกนั้น จิวยี่ชนะ แต่ก็แพ้ในใจ เขายังไม่ยอมรับขงเบ้ง ยังอิจฉา ยังดิ้นรน และสุดท้ายเขาก็จากไป พร้อมประโยคที่สะท้อนความเจ็บลึกที่สุด ฟ้าสร้างข้า เหตุใดต้องสร้างขงเบ้ง เสี่ยวเกี้ยวไม่เคยพูดประโยคนี้ แต่เธอคือคนที่อยู่กับจิวยี่ ในวันที่เขาแพ้ตัวเอง บางครั้งความพ่ายแพ้ที่แท้จริง ไม่ใช่การแพ้ศึก แต่คือการแพ้ใจ ในโลกยุคใหม่ เสี่ยวเกี้ยวอาจเป็นคนในครอบครัว คู่ชีวิต หรือใครสักคนที่การมีอยู่ของเขาทำให้เราเลือกทางใดทางหนึ่ง หลายการตัดสินใจใหญ่ในชีวิตไม่ได้เกิดจากเหตุผลล้วนๆ แต่เกิดจากความรู้สึก จากศักดิ์ศรี จากความกลัว หรือจากความรัก เสี่ยวเกี้ยวไม่ได้สอนให้เราใช้ความงามเป็นอาวุธ แต่สอนให้เราเข้าใจว่า อิทธิพลไม่จำเป็นต้องมาพร้อมอำนาจ คนที่เข้าใจใจคนมักเปลี่ยนโลกได้ง่ายกว่าคนถือดาบ และในบางครั้ง การหยุดสงครามไม่ได้หมายถึงการไม่มีการสู้รบ แต่หมายถึงการทำให้มันจบด้วยจังหวะที่ถูกต้อง เสี่ยวเกี้ยวคือหญิงงามที่ไม่เคยออกคำสั่ง แต่ทำให้ประวัติศาสตร์ต้องหันมามอง และบางที โลกอาจไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยคนที่ดังที่สุด แต่ด้วยคนที่เข้าใจมนุษย์มากที่สุด ถ้าวันนี้คุณไม่ใช่คนถืออำนาจ ไม่ใช่คนอยู่หน้าฉาก อย่าเพิ่งคิดว่าคุณไม่มีค่า เพราะเสี่ยวเกี้ยวไม่เคยจับดาบ แต่เธอทำให้ดาบต้องหยุดลงได้ และนั่นคือพลังที่เงียบแต่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในสามก๊กและในชีวิตจริง เพื่อนๆมีความคิดเห็นเช่นไร พูดคุยกันได้นะครับ